สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมบีพระใหม่รถไถซิ่งนะครับผม วันนี้ตามเคยนะครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันนะครับเป็นลูกอมชานหมากนะครับผม เป็นลูกอมชานหมากของหลวงพ่อพัฒน์นะครับปุยกาโมนะครับหรือว่าท่านเจ้าคุณพัฒน์นะครับผม นี่นะครับอยู่ด้านหน้านี่นะครับผม รุ่นนี้เป็นงาน ทางวัดสร้างเองนะครับผมนี่นะครับ เป็นลูกอมชานหมากนะครับ รุ่นพัด มหาเศรษฐี100 ปีนะครับผมนี่นะครับหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ ผ่านพิธีปลุกเสกเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับการันตีว่าแท้แน่นอนนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดนะครับ ที่ชอบเก็บสะสมนะครับผมไม่ควรพลาดนะครับผม เป็นงานของวัดสร้างครับสร้างน้อยแค่29 ลังนะครับผมมีมาแบ่งปันนะครับ50รุ่นนะครับอยู่ด้านหน้านี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก่อนจะไปดูลูกอมกันผมขอฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมลงนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามผมไว้นะครับผมนี่นะครับ อันนี้จะเป็นลูกอมชานหมากนะครับ พระก็จะมาอยู่ในซีน แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับแกะมาก็เป็นแบบนี้ครับเป็นกล่องแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นลูกอมชานหมากนะครับรุ่นพัด มหาเศรษฐี100 ปีนะครับผม นี่นะครับ ข้างล่างจะเขียนว่าพระ ราชมงคลนะครับ วัดลาจารนะครับนี่ครับหรือท่านเจ้าคุณพัดนะครับวัดห้วยด้วนนะครับนี่นะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับด้านในก็จะเป็นลูกอมนะครับ นี่นะครับ เป็นลูกอมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มีตะกรุดอันนี้ฝังตะกรุดนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ มีตะกรุดนะครับมีพยัญนะครับผม แล้วก็หลังนี้จะเขียนว่ายิงเป็นน่าจะเป็นยิงเลเซอร์ครับ ยิงคำว่าพัด100 ปีนะครับนี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นงานปั้นมือนะครับ เป็นงานปั้นมือนะครับผม ย้ำว่าสร้างน้อยแค่29 ลังนะครับใครที่ชอบ เก็บสะสมนะครับทักมาได้นะครับ ลุ้นละ350 บาทนะครับท่านใดสนใจนะครับลุ้นละ350 บาทพร้อมโอนส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางผมขอบวกเพิ่ม100 บาทนะครับผมนี่นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับผมนี่ครับ มีทั้งหมด50 รุ่นนะครับนี่นะครับอยู่ด้านหน้านี่นะครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจครับติดต่อที่เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ด้านล่างนะครับหรือ add ID Line ไว้นะครับแล้วก็กดติดตามผมไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับ นักสะสมนะครับควรไม่ควรพลาดนะครับผม ลุ้นหน้ากากทองคำเอ้ยโทษทีครับผม ลุ้นตะกรุดทองคำนะครับ ลุ้นตะกรุดทองคำ นี่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ลุ้นตะกรุดทองคำ งาสิงนะครับงาแกะสลักเป็นรูปสิงนะครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับทักก่อนได้ก่อนนะครับ รุ่นนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ